ส่องโพสต์ล่าสุด จูน ภรรยาหนุ่มกะลา ฟาดจุกทุกคำที่ยิ่งอ่านยิ่งสงสัย จากประเด็นที่หนุ่มกะลาถูกโยงว่าเป็นนักร้องเสียงนุ่ม พาเมียน้อยไปเที่ยวญี่ปุ่น และชาวเน็ตพากันขุดโพสต์ภรรยา อย่างจูน ที่พบว่าเคยแชร์ข่าวของหนิงปณิตา แล้วก็เสริมเพิ่มเติมในเรื่องของมือที่ 3 จุกจุกเจ็บเจ็บทุกคำ ล่าสุดพบว่าเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2566 เขานั้นก็ได้โพสต์ว่า เพ้อเจ้อ ถ้ามั่นใจมากก็เริ่มเลยค่ะ รอนานแล้ว และล่าสุดไม่กี่วันก่อนก็ได้โพสต์บอกว่า ไม่เคยตกลงอะไรกับใครนะคะ ที่ไม่พูดเพราะไม่เห็นประโยชน์ที่จะพูด แต่ไม่ได้หมายความว่าโอเคนะคะ อย่าเข้าใจผิดคิดไปเองนะ อย่างไรก็ตามก็ต้องรอติดตามข้อเท็จจริงจากปากของเธอนะคะ เรื่องที่ถูกโยงเนี่ยจะจริงหรือไม่จริงหรือว่าเป็นยังไง ก็รอติดตามกันต่อไป